วัดสำคัญในประเทศไทย ตอน วัดมหรรณพาราม กรุงเทพมหานคร วัดมหรรณพาราม วรวิหารสังกัดคณะสงฆ์ มหานิกายวันจัดตั้งพุทธศักราช 2393 วันรับวิสุงคามสีมา พุทธศักราช 2402 วัดมหรรณพารามเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหารตั้งอยู่ที่ฝั่งตะวันออกของถนนตะนาวแขวงเสาชิงช้าเขตพระนคร กรุงเทพมหานคร วัดมหรรณพารามผู้สร้างคือกรมหมื่นอุดมรัตนรังสีพระนามเดิมพระองค์เจ้าอนบ เป็นพระโอรสในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทรงสร้างเมื่อพุทธศักราช 2393 เป็นปีที่ 27 ในรัชกาลที่3ในการสร้างครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชทานเงิน 1,000 ชั่งประมาณ 80,000 บาทการก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จสิ้นดีก็สิ้นรัชกาลที่3เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นครองราชย์ได้พระราชทานเงินให้อีกจำนวน 1,000 ชั่งและได้พระราชทานนามว่าวัดมหรรณพาราม และทรงมีพระราชศรัทธาสร้างพระเจดีย์ขึ้นหนึ่งองค์ที่หลังพระอุโบสถซึ่งเป็นพระเจดีย์ใหญ่ที่สุดในวัดนี้ เดิมเมื่อสร้างวัดนั้นไม่ได้สร้างพระวิหารคงสร้างแต่พระอุโบสถ เหตุที่สร้างพระวิหารเพราะเมื่อตอนสร้างวัดอยู่นั้นรัชกาลที่3นอกจาก พระราชทานเงินให้ 1,000 ชั่งแล้วยังโปรดให้เจ้าหน้าที่ทางเมืองเหนือเสาะหาพระพุทธรูปใหญ่ เพื่อจะทรงนำมาเป็นพระประธานได้มาสำรวจพบที่เมืองสุโขทัย จึงโปรดให้อัญเชิญมากรุงเทพเพื่อประดิษฐานเป็นพระประธานใน พระอุโบสถวัดมหรรณพาราม และมีพระประสงค์ให้ทันกับการฉลองพระอุโบสถและผูกพัทธสีมาแต่การนำพระพุทธรูปขนาดใหญ่ลงมากรุงเทพในระยะทางที่ไกลเช่นนั้น จะนำมาได้ ก็โดยการนำมาทางน้ำเท่านั้นคือต่อแพบรรทุกแพล่องลงมาจากสุโขทัยจะต้องล่องมาตามลำน้ำยมจนมาถึงปากน้ำโพแล้ว ล่องต่อมาตามลำน้ำเจ้าพระยาจนมาถึงกรุงเทพต้องใช้เวลาหลายเดือนหลวงพ่อพระร่วงจึงมาไม่ทันกำหนดเวลาที่พระอุโบสถแล้วเสร็จ และผูกพัทธสีมาจึงมีรับสั่งให้สร้างพระพุทธรูปเพื่อประดิษฐานเป็นพระประธานในพระอุโบสถ พระประธานจึงปั้นด้วยปูนด้วยลงรักปิดทองหน้าตักกว้าง4 ศอก 7 นิ้วสูง5 ศอก 1 คืบ 7 นิ้วประดิษฐานอยู่บนฐานยาว2 วา 3 ศอก 3 นิ้วกว้าง2 วา 1 ศอก 1 คืบ 4 นิ้ว ฐานสูง2 ศอก 1 นิ้วต่อฐานขึ้นไป3 ชั้นเรียกว่าบัลลังก์ทำเป็นบัวหงายบัวคว่ำและกระจับลงรักปิดทอง และประดับกระจกสีต่างๆ ผินพระพักตร์ไปทางทิศตะวันตกเป็นพระพุทธรูปแบบสมัยกรุงศรีอยุธยาเมื่อสร้างพระพุทธรูปแล้วประดิษฐานเป็นพระประธานในอุโบสถ แล้วฉลองแล้วพุทธรูปที่ประสงค์จะนำมาเป็นพระประธานจึงเดินทางมาจากสุโขทัยมาถึงกรุงเทพ จึงได้สร้างพระวิหารขึ้นเพื่ออัญเชิญพระพุทธรูปจากสุโขทัยมาประดิษฐาน พระวิหารที่สร้างขึ้นนั้นก่อด้วยอิฐถือปูนหลังคามุงลด2 ชั้นมุงด้วยกระเบื้องไทยปั้นลม และหน้ามุกทำด้วยปูนและประดับด้วยเครื่องกระเบื้องสี จานเบญจรงค์ตรงกลางหน้ามุกทำเป็นรูปมังกร เพดานเขียนด้วยลายไม้ตาข่ายพระวิหารมี4 ประตูมีหน้าต่าง10 บาน ซุ้มประตูและหน้าต่าง ปั้นลายดอกไม้เครือลงรักปิดทองบานประตูและหน้าต่างเรียกว่าลายคลื่นฟองน้ำมีรูปสัตว์ต่างๆลงรักปิดทองประดับกระจก หลวงพ่อบุญยฤทธิ์พระประธานในพระอุโบสถพระประธานในพระอุโบสถนั้น ปั้นด้วยปูนลงรักปิดทองหน้าตักกว้าง4 ศอก 7 นิ้วสูง5 ศอก 1 คืบ 7 นิ้วประดิษฐานอยู่บนฐานยาว2 วา 3 ศอก 3 นิ้วกว้าง2 วา 1 ศอก 1 คืบ 4 นิ้วฐานสูง2 ศอก 1 นิ้วต่อฐานขึ้นไป3 ชั้นเรียกว่าบัลลังก์ ทำเป็นบัวหงายบัวคว่ำและกระจับ ลงรักปิดทองและประดับกระจกสีต่างๆผินพระพักตร์ไปทางทิศตะวันตกพระพุทธรูป แบบ สมัยกรุงศรีอยุธยา ส่วนพระอุโบสถ สถาปัตยกรรมภายในวัดมีทั้งแบบไทยและแบบที่รับอิทธิพลมาจากจีนหลังคาของพระอุโบสถไม่มีช่อฟ้าใบละกามีพระประธานปั้นด้วยปูน ลงรักปิดทองเป็นพระพุทธรูปสมัยกรุงศรีอยุธยาส่วนพระวิหารมีขนาดเท่ากับพระอุโบสถ รวมทั้งมีศิลปะแบบเดียวกันมีพระพุทธรูปหล่อสมัย สุโขทัยนามว่าพระร่วงทองคำประดิษฐานอยู่ พระวิหารที่สร้างขึ้นนั้นก่อด้วยอิฐถือปูนหลังคามุงลดสองชั้นมุงด้วยกระเบื้องไทยปั้นลมและหน้ามุกทำด้วยปูนและประดับด้วยเครื่องกระเบื้อง สีจามเบญจรงค์ตรงกลางหน้ามุกทำเป็นรูปมังกรเพดานเขียนลายไม้ตาข่าย พระวิหารมี4ประตูมีหน้าต่าง10บาน ซุ้มประตูและหน้าต่างปั้นลายดอกไม้เครือลงรักปิดทองบานประตูและหน้าต่างเรียกว่า ลายคลื่นฟองน้ำมีรูปสัตว์ต่างๆลงรับ ปิดทองประดับกระจก ส่วนตุ๊กตา หินจีน หน้าประตูพระอุโบสถมีตุ๊กตาหินจีนตั้งอยู่ ข้างเสามุกสองข้างข้างละ2ตัวรวมเป็น4ตัว หลังประตูพระวิหาร มีตุ๊กตาหินจีนตั้งอยู่ข้างเสามุกสองข้างข้างละ2ตัวรวมเป็น4ตัว เช่นเดียวกันพระวิหารยาว13 วา 10 นิ้วกว้าง8 วา 5 นิ้ว สูง10 วาเศษ และมาถึงสมัยเจ้าวาดองค์ที่5ได้ทำการประดิสังขรณ์และซ่อมแซมส่วนที่ชำรุดทรุดโทรม เปลี่ยนหลังคาจากมุงกระเบื้องไทยมาเป็นหลังคามุงด้วยกระเบื้องเคลือบล้วนทั้งพระอุโบสถและพระวิหาร มีกำแพงแก้วสูง4 ศอก 1 คืบล้อมรอบมีประตู7ประตู พระเจดีย์วัดมหรรณพารามมี3องค์ องค์ใหญ่อยู่ตรงกลางทรงกลม รัชกาลที่4ทรงสร้างอีก2องค์อยู่ที่ด้านซ้ายและขวาของเจดีย์องค์ใหญ่ สร้างโดยกรมหมื่นอุดมรัตนรังสีพระองค์เจ้าอนบ ต้นโพลังกาที่หน้าพระวิหารระหว่างศาลาการประเรียนกับโรงเรียนมีต้นโพลังกาซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้านำมาปลูกเอาไว้หนึ่งต้นพระธรรมเจดีย์เจ้าวาดปลูกไว้อีกหนึ่งต้น พระล่วงทองคำ พระรามหลวง วัดมหันแห่งนี้มีปูชนียวัตถุที่ดีเด่นและสำคัญยิ่งคือพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ที่ประดิษฐานอยู่ในพระวิหารซึ่งนำมาจากกรุงสุโขทัยมหาชนจึงเรียกว่า หลวงพ่อพระล่วงหรือเรียกกันจนติดปากว่าหลวงพ่อล่วง เป็นพระพุทธรูปแบบสุโขทัยขนาดหน้าตักกว้าง1 วา 1 ศอก 1 คืบ 5 นิ้วสูง1 วา 3 ศอก 1 คืบ 7 นิ้ว องค์พระเป็นโลหะทองมีรอยต่อ7แห่งโดยมีหมุดเป็นเครื่องเชื่อมที่รอยต่อชุกชี ที่ประดิษฐานยาว2 วา 1 ศอก 7 นิ้วกว้าง2 วา 2 ศอก ถัดจากฐานขึ้นไปเรียกว่าบัลลังก์ทำเป็นลาย ดอกบัวคว่ำบัวหงายและดอกไม้เครือกระจังลงรักปิดทองประดับด้วยกระจกสีต่างๆ อัญเชิญมาจากสุโขทัยเมื่อปีพุทธศักราช 2393 สำหรับเจ้าวาดองค์ปัจจุบันมีชื่อว่า พระเทพ สุตเมธีบุญธรรมสุตธรรมโมปเรียนธรรม9ประโยคนำเสนอ วัดสำคัญในประเทศไทยตอนวัดมหรรณพาราม จบลงแล้วสวัสดีครับ